ครับมาชมกันครับนี่คือการแข่งขัน1-1ครับ ของน้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีฟาย อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับมาเลยครับ ช่วงนี้น้องมังกรกำลังฮอตครับกำลัง 1-1ตลอดครับช่วงนี้ครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับมาเลยครับ พันยากันครับพันยาก่อน ไปแล้วครับพร้อมปะทะครับ ยิงครับยิงยิง ขอบคุณนะครับที่เข้ามาครับเข้ามาแล้วครับช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับ เรียบร้อยครับของจริงครับของจริงครับของจริงครับผมอ้าว ต่อไปครับ ไปต่อครับไปต่อกันเลยนะครับรอบที่7ครับผม สนุกครับสนุกครับ ไปครับ ตอนนี้น้องมังกรนำไปแล้วครับ4-2เกมนะครับ พี่เขาจะพลิกมาตีเสมอได้หรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนครับอ้าว อยู่ไหนอยู่ไหน มาแล้วมาแล้วอ้าว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าว ซ้ายหรือขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลัง ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอครับอ้าวไปทางไหนครับ อยู่นี่เองอ้าวมาแล้วครับ เตรียมยิงครับ โดนนิดหน่อยครับโดนเฉียดๆครับ อ้าว โดนเหมือนกันครับเราก็โดนนะครับโอ้ หลบไปทางครับพี่หลบไปทางนู้นครับ นี่เจอรัวครับนี่คือปืนยิงรัวน้องมังกรครับผม นี่เห็นไหมหมัดมังกรนะครับนี่คือหมัดมังกรนะครับ ปืนครับยิงรัวกระเป๋ากระต่ายนะครับ ไอวอลสีเขียวครับนี่ครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับของจริงของจริงนะครับผม ไปต่อครับอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอ้าวพี่อยู่ไหน มาแล้วครับเห็นวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วพี่มาแล้วครับ เดินใส่เลยครับโอ้โห มังกรครับนี่ครับ โอ้โดนครับโดนนะโดนไปครับ โดนไป2นัดครับ โดน2เม็ดครับเมื่อกี้ครับ ย่าเอาโดนพี่เลยครับพี่พุ่มหญ้ามาครับย่อยยับย่อยยับครับของจริงครับของจริงครับผม อ้าวพี่ตีขึ้นมาครับ4-3เกมครับรอบที่8นะครับผม มาชมกันต่อนะครับชมกันต่อ ครับนี่มีชุด เกราะนะน้องมังกรก็มีเสื้อเกราะด้วยนะครับผม มาชมกันต่อครับชมกันต่อเลยนะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ จำชื่อนี้ไว้นะครับ เข้าไปชมนะครับเข้าไป ชมคลิปยาวๆในช่อง YouTube นะครับถ้าเป็นคลิปสั้นก็ คุณพ่อจะลงไว้ในช่อง TikTok นะครับ ในช่อง TikTok ก็จะมีไลฟ์สดเปิดเพชรบ้างนะครับมีเปิดเพชรมีการจัดกิจกรรมแข่งขันกันนะครับ ในช่อง TikTok นะครับ ต่อไปถ้าคนติดตามในช่อง YouTube เยอะๆก็จะมาจัดในช่อง YouTube ด้วยนะครับ แข่งขันกันจัดไลฟ์สดนะครับ แจกเพชรนะเป็นพุ่มหญ้าครับ ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู้นครับ ไปแล้ว เอายิงครับโอ้โหอันนี้ยิงขึ้นฟ้านะครับ กระโดดนกครับ ที่สไตล์น้องมังกรเนี่ยน้องมังกรชอบคนแบบวิ่งปะทะนะครับ วิ่งแบบวิ่งปะทะ วิ่งบวกเลยครับ สไตล์น้องมังกรชอบแบบวิ่งบวก น้องชอบแบบนั้นครับ หลบไปตั้งไอวอลหลบไปหลบมาหลบไปหลบมายิงไม่ทันครับ ยิงไม่ทัน ดูครับพี่อยู่ไหน ชอบแบบ บวกกันซึ่งหน้าเลยครับสไตล์น้องมังกร วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานี่น้องไม่ชอบแบบนั้น น้องสไตล์บู๊ บู๊สไตล์ชนแบบบัวขาวอย่างนี้ครับ